สวัสดีครับ ต้อนรับวันใหม่รีโวคันนี้มาพ่นกันสนิมแล้วก็ขัดเคลือบสีครับผม ส่วน Fortuner คันนี้มาเคลือบแก้วแบบรับประกัน สาม ปีอ่ะ พี่แบงก์ก็ตรวจสอบนะครับ พี่เมย์ก็เปิดจ็อบนะครับ เราก็ต้องตรวจสภาพรถลูกค้าก่อนที่จะเข้าทำด้วยนะครับ โอเค คันต่อมาเลย All New D-Max คันนี้กำลังล้างช่วงล่างเพื่อเตรียมไปพ่นกันสนิมนะครับ ก็ต้องล้างช่วงล่างกันก่อนเนาะ ส่วนคันนี้ครับ รีโวตัวเตี้ยนะครับ อันนี้คิวเช้าสุดตอนนี้ก็พร้อมที่จะพ่นกันสนิมละ ปรับสภาพความสะอาดช่วงล่างอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นรถมือสองที่ร้านนะครับ พอดีที่ร้านทำรถมือสองด้วยเนาะ แต่ในตู้กระจกข้างหน้าตรงนั้นก็จะเป็นรถที่เคลือบแก้วทิ้งไว้รอลูกค้ามารับนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เริ่มพ่นกันแล้วครับ ก็คิวเช้าได้พ่นก่อนนะครับ ล้างทำความสะอาดเสร็จก็ จัดกันเต็มครับ เต็มพื้นซุ้มล้อดุมล้ออะไรพวกนี้แหนบเหนิบซอกเล็กๆน้อยๆก็คือเก็บให้ทุกๆซอกทุกๆมุมนะครับ คันนี้ก็เริ่มพ่นกันได้วันนี้ก็ประมาณสักเกือบเกือบสิบโมงแล้ว เพราะว่าฝนตกด้วยนะครับ กว่าจะเป่าแห้งได้ก็ใช้เวลาพอสมควร อ่ะ ส่วนล้อเนี่ยที่ถอดออกมานะครับ ก็ไม่ได้มาตั้งเฉยๆ ก็เอาไปล้างให้ด้วยนะครับ ใช้น้ำยาสลายคราบโคลน สลายคราบขี้ผ้าเบรกให้ เวลาประกอบเข้าไปมันจะได้ดูใสๆสะอาดเนาะ ส่วนคันนี้ D-Max คิวที่สองนะครับ พอล้างช่วงล่างเสร็จก็จะมาล้างรถกันต่อ เพราะเดี๋ยวต้องไปคลุมผ้านะครับ รถมันจะได้ไม่เป็นรอย เพชรบุรี อ่า มาดูกันว่ารถมาจากที่ไหนกันบ้างนะครับ คันนี้ล่ะ คันนี้ล่ะ อ่า คันนี้จันทบุรี โอ้ มาได้ไง มาไกลครับ คันนี้มาไกล อ่า แล้วดีแม็กคันนี้มาจากไหน ชุมพร โอ้โห สุราษฎร์อยู่ไหนเนี่ย สุราษฎร์ ยังหาสุราษฎร์ไม่เจอเลยครับ ร้านเราอยู่สุราษฎร์ อันนี้อะไร ไหนสุราษฎร์หรือเปล่า อันนี้ก็กรุงเทพมหานคร โอ้ แล้วสุราษฎร์อยู่ไหน